สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูซอสสตรอเบอรี่นะคะ พร้อมเทคนิคทำซอสยังไงให้ลูกสตรอเบอรี่สวยงามแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ค่ะ เริ่มต้นเรานำน้ำเปล่า 600 มิลลิลิตรใส่ลงในหม้อค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 400 กรัมค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เติมเกลือลงไปนะคะ เศษ 1/4 ช้อนชาค่ะ แล้วนำขึ้นตั้งไฟอ่อนค่ะ ตั้งไปจนกว่าน้ำตาลทรายเขาจะละลายนะคะ จนน้ำเดือดเลยค่ะ ระหว่างที่เราตั้งไฟเนี่ย เราก็คนไปด้วยค่ะ น้ำตาลเขาจะได้ละลายเร็วๆเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ตั้งไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็ยังละลายไม่หมดนะคะ เนี่ยค่ะ ตั้งจนน้ำเขาเดือดเลยค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วเราปิดไฟค่ะ ค่ะ เราหยอดสีผสมอาหารเป็นสีแดงสตรอเบอรี่นะคะ ตามที่ชอบเลยค่ะ ถามว่าไม่หยดลงไปได้ไหม ไม่หยดก็ได้นะคะ แต่ว่าสีสันของตัวสตรอเบอรี่เนี่ยเขาจะซีดนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว สีจะไม่สวยค่ะ ค่ะ เราก็หยดลงไปตามชอบเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งลงไป 500 กรัมค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปในขณะที่น้ำเชื่อมเขาร้อนได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็กดๆให้ทั่วค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรายกหม้อลงนะคะ แล้วก็พักไว้จนเย็นนะคะ เราจะพักไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ค่ะ หลังจากครบเวลาแล้วนะคะ เราก็นำมากรองค่ะ เพื่อแยกระหว่างเนื้อสตรอเบอรี่แล้วก็น้ำของเขานะคะ ตัวน้ำเชื่อมเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทำซอสค่ะ วิธีการนี้เป็นเทคนิคที่ทำให้เนื้อสตรอเบอรี่ของเราเนี่ยไม่เละนะคะ ให้เขายังคงรูปเป็น ลูกสตรอเบอรี่ที่สวยงามค่ะ ค่ะ สำหรับตัวน้ำเชื่อมนะคะ เราก็เทใส่หม้อเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปทำซอสกันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแป้ง เราใช้แป้งกวนไส้ 50 กรัมค่ะ ผสมกับน้ำเปล่า 30 กรัม ค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ คนให้แป้งและน้ำเขาเข้ากันละลายเข้ากันดีค่ะ ค่ะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักในส่วนของแป้งไว้ก่อนค่ะ ค่ะ สำหรับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะคะ ที่เราแยกไว้เมื่อสักครู่นี้เรานำขึ้นตั้งไฟปานกลางค่ะ ต้มจนเดือดเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เขาก็เดือดแล้วนะคะ หลังจากเดือดดีแล้วเราเปลี่ยนไฟเป็นไฟอ่อนค่ะ ค่ะ เมื่อได้ไฟอ่อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งกวนไส้ลงไปค่ะ ตลอดที่เราใส่แป้งกวนไส้เนี่ยเราต้องคนตลอดเวลานะคะ เพื่อที่ว่าไม่ให้แป้งเขาเกาะเป็นก้อนเป็นลิ่มเนาะ ค่ะ คนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆจนซอสเขาข้นแบบนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อซอสเขาข้นดีแล้วนะคะ ได้ความข้นตามที่เราชอบแล้วเนี่ย เราปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะ ตัวซอสเขาก็จะข้นตามภาพเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรายกหม้อลงค่ะ แล้วก็เทซอสนะคะ ใส่ลงในชามสตรอเบอรี่ที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะใส่ลงไปในขณะที่ซอสยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ คือยกลงจากเตาปุ๊บก็เทใส่ลงไปได้เลยค่ะ เพื่อให้เนื้อสตรอเบอรี่เนี่ยกับซอสเขาเข้ากันได้ดีนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูซอสสตรอเบอรี่นะคะ พร้อมเทคนิคทำยังไงให้ลูกสตรอเบอรี่ยังกลมสวยงามแบบนี้ไม่เละไปกับซอสนะคะ แล้วก็สีสันสวยงามด้วย เราสามารถนำไปทำ ตกแต่งเค้กต่างๆได้มากมายหลายเค้กเลยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ วิธีการทำซอสสตรอเบอรี่แบบง่ายๆเลยนะคะ ทำใส่กระปุกแช่ตู้เย็นไว้กินได้หลายวันค่ะ ค่ะ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ